สวัสดีครับผมวินเมธวินนะครับรับบทเป็นอาจินครับ
สวัสดีค่ะ เต้ยจรินพรค่ะ รับบทเป็นเพลงพิณค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Two Truths One Lie นะครับผม
เรามีข้อจริง2ข้อแล้วก็ข้อลวง1ข้อ มาดูกันว่าจะสามารถจับผิดกันได้หรือเปล่าค่ะไปค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ เขียนอะไรไปก็ไม่รู้ มา
โอเคมา ผมก่อนนะครับ3ข้อข้อแรกผมเคยเล่นไฮไฟว์ ข้อที่2ผมกินไข่ต้มวันละ10ฟอง ข้อที่3ผมน้ำหนัก69กิโลกรัม
ค่ะ
ของพี่เต้ย
ของเต้ย เต้ยชอบตุ๊กตามากๆค่ะ เต้ยตีขิมเป็น แล้วก็เต้ยมีพลังนิ้วเท้าที่แบบเก่งกล้ามากๆค่ะ
พลังนิ้วเท้าเหรอคือยังไงอะครับ
หยิบของได้แบบของหนักๆอะไรอย่างเงี้ยสามารถหยิบได้
อ๋อโอ้ยอันนี้ผมรู้ โอเค
เดากันค่ะ
แล้วเขียนหนังสือได้เลยปะคือแบบเขียนหนังสือได้เลย
ฮะ ให้พี่ลองมาล่ะ
อ่ะลองเดากันค่ะว่าข้อไหนคือข้อจริงและคิดว่าข้อไหนคือข้อลวง
เต้ยว่าวินไม่น่าเล่นไฮไฟว์ค่ะ อาจจะเป็นพี่สาวเขาเล่นแต่ว่าเขาไม่น่าเล่น เพราะว่า เอ๊ะหรือเคยเล่น มีไฮไฟว์เป็นของตัวเองปะเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ย มีเปล่า
ไม่รู้
อ่ะอย่างเงี้ยแปลว่าไม่มีละ ช่องที่เขาให้เอาเพื่อนสนิทขึ้นนะเอาใครขึ้นคนแรก
พี่สาว
ใครอยู่ตรงกลาง
พี่เต้ย
เฮ้ย พี่เต้ยตัวจริงตัวปลอม
ตัวปลอมตัวปลอม
วินน้ำหนัก69เหรอครับ ใช่น่าจะน้ำหนัก69เฮ้ย ไม่น่าปะ
ไม่ของพี่มีข้ออะไรบ้างนะผม มีพลังนิ้วเท้าผมรู้ว่าเนี่ยคือเรื่องจริงเพราะพี่เคยพูดอยู่ผมจำได้
ไม่ จริงเหรอ ว้าม
อันนี้ไม่ต้องสืบเลย
ี พี่ชอบตุ๊กตามากๆ พี่ตีขิมเป็น
อ๋อพี่ชอบตุ๊กตา
แล้วก็มีพลังนิ้วเท้า
พี่ตีขิมเป็นเหรอไม่น่าใช่นะ อ่ะเรียนขิมตอนไหน
ตอน ประถม
อ่ะช้าช้า
ตอนประถม
ตอนประถมอะครับ
ประมาณสักน่าจะปสองปสามปสี่อะไรแถวๆนั้น
บนขิมเนี่ยมันมีไอ้เส้นนั่นนะกี่เส้น
มันมีหลายเส้นอะ <laughs> ล่องละสามนะคิดว่าแบบ
ร่องละสามแล้วแต่ละร่องมันเป็นโน้ตอะไร
คือมันมีหลายร่องอะ
โน้ตอะไรโน้ตอะไร
อันนี้มี
มี
เออ
อันนี้ไม่มีปะเนี่ย
<laughs> วินกินไข่ต้ม10ฟองจริงๆ อันเนี้ยจริง เขากินไข่เยอะมากมากๆค่ะ ทุกคนต้องเตรียมให้ ใช่ไหมคะพี่อีท มื้อละ10
นี่เขาแข่งอยู่นะพี่ ขอบคุณมากพี่อีท
ข้อไหนเป็นข้อจริงของแต่ละคนแล้วก็ข้อไหนเป็นความหลอก
ข้อจริงของพี่เต้ยก็คือเขามีความสามารถทางด้านนิ้วเท้ามากๆครับแล้วก็ชอบตุ๊กตาอันนี้ข้อจริงข้อไม่จริงก็คือตีขิม
โอเคค่ะ ข้อจริงของวินก็คือวินเล่นไฮไฟว์ แล้วก็เมื่อกี้พี่อีตอบมาแล้วว่า <laughs> ไม่ได้กินวันละ10กินมื้อละ10ฟองก็เป็นข้อจริงค่ะน้ำหนัก69จริงๆค่ะ นี่ครับ
ก็คือจริงหมดเลยเหรอ
ก็กินไข่ต้มไม่จริงค่ะกินไข่ต้มไม่จริง
อ๋อกินไข่ต้มไม่จริง่
ใช
ใช่เลยครับคือผมเคยเล่นไฮไฟว์จริงครับ
หุย
ผมเคยมี account เพราะตอนนั้นเราเด็กมากคนที่เล่นจริงๆอ่ะคือพี่สาวของผม เขาก็จะเล่นคอมอยู่ตลอดอะไรเงี้ยเราก็อยากเล่นกับพี่เราก็เลยไม่รู้จะเล่นอะไรก็เหลือแบบไฮไฟที่เขาเล่นก็เลยแบบต้องสมัครเพื่อแบบจะเป็นเพื่อนกับเขาให้ได้แล้วก็กินไข่ต้มวันละ10ฟองผิดครับไม่จริงเพราะว่า บางวันก็ไม่กินแล้วก็น้ำหนัก69จริงครับ
ตอบได้เพราะพี่อีทเลยนะเนี่ย ค่ะของเต้ยค่ะเต้ยชอบตุ๊กตามากๆเป็นเรื่องที่ไม่จริงค่ะทุกคนจะชอบซื้อตุ๊กตามาให้เพอคิดว่าเราน่าจะชอบแต่ว่าเราไม่ชอบเลยแบบพ่อเคยซื้อบาร์บี้มาให้ก็แบบจับตัดผมหมดเลย <laughs> เป็นคนไม่สะสมตุ๊กตาค่ะแล้วก็เต้ยตีขิมเป็นจริงๆจริงเคยเรียนช่วงประถมจริงๆเมื่อกี้เล่นเพลงค้างคาวกินกล้วยอยู่
จริงเหรอ ตายแล้ว อืม อ๋อโอ้ เขาซ้อนแผนน่ะแพ้มายาผู้หญิงเลย
โอเคค่ะแล้วก็เต้ยมีพลังนิ้วเท้าจริงๆค่ะ
ยังไงครับใช้ทำอะไรบ้างครับทุกวัน
ค่ะ ขอโทษนะคะวิน
โอ๊ยโอ๊ย จบไปแล้วนะครับ Two Truths One Lie นะครับฝากติดตามด้วยนะครับบุหงาหมื่นภมร ENIGMA BLACK STAGE ครับ
ทุกวันเสาร์นะคะเวลา 20:30 นนะคะทางช่องวัน 31 ค่ะแล้วก็รับชมย้อนหลังได้นะคะทาง Netflix ค่ะเวลา 21:00 นค่ะ
ฝากด้วยนะครับ